การได้ trophy ยูฟ่าซูเปอร์คัพเป็นสมัยที่ สอง ของเชลซีหลังจากครั้งแรกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ไฮไลท์สำคัญครับ คือการเปลี่ยน เอดูอาร์เมนดี้ออกนาที หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วส่งเกป้าลงมา ราอูล อัลบิโอยิงไปติดเซฟเกป้า ถือว่าเป็นค่ำคืนที่แฟนเชลซีมีความสุขนะครับ แล้วก็เตรียมเริ่มฤดูกาลใหม่ในการเจอกับคริสตัลพาเลซ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
Blues Today นะครับ วันนี้ก็เชื่อว่าแฟนเชลซีหลายคนอาจจะมีรอยยิ้มแล้วก็สะบักสะบอมด้วยการที่ต้องนอนถึงเช้าเลยนะฮะ เรียกว่าจุดโทษ ลูกสุดท้ายที่เกป้าเซฟได้เนี่ยเกือบจะตีห้าพอดีเลยนะครับ แต่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะมีความสุขไปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดนะครับว่าในระหว่างเกมเป็นอย่างไรกันบ้าง line up ที่ลงสนามในนัดที่เจอกับ บี อาร์ เอล รวมไปถึงบทสัมภาษณ์หลังเกมหลักๆของทูเคิลมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่าลืมทุกท่านฝากกด subscribe ช่องปาล์มสามบาท ห้าบาทเอาไว้ด้วยนะครับ รวมไปถึงขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจรวมไปถึงสิงห์ World of Football นะครับ ก็ Blues Today วันนี้ครับ เราเริ่มต้นด้วยการได้ trophy ยูฟ่าซูเปอร์คัพเป็นสมัยที่ สอง ของเชลซีหลังจากครั้งแรกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ก็ต้องบอกว่าครั้งที่ สอง นี้เรียกว่าเลือดตาแทบกระเด็นก่อนหน้านี้เชลซี หลังจากที่ได้ แชมป์สมัยแรกปี เก้าแปด อีก สาม ครั้งต่อมาเราแพ้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย สองใน สาม เป็นการแพ้จุดโทษด้วย เพราะฉะนั้นการดวลจุดโทษกับบีเอลเมื่อวานนี้ใครได้ชมอยู่ก็คงทำใจไว้ล่วงหน้าว่าคงแพ้อีกแน่นอน แต่ว่าเกินคาดครับปรากฏว่าในเวลาเนี่ยเชลซีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็จุดโทษเชลซีชนะบีเอลไป หก ประตูต่อ ห้า ไปดู line up ก่อนนะครับ เชลซีก็ใช้เอดูอาร์เมนดี้เป็นประตูเกมรับ รูดิเกอร์ยืนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายครับ ขวาเป็นเทรเวอร์ชาโลบา แล้วก็ตรงกลางเป็นเคิร์สซูมากลางใช้โควาซิชกับกองเต้ ขวาเป็นโอดอยนะครับ ซ้ายเป็นอลองโซตัวรุก ใช้ไคฮาวเวิร์ดฮาคิมซีเยกแล้วก็ติโมแวร์เนอร์นะครับ ส่วนทางฝั่งของ บี อาร์ แอล เนี่ยประตูเป็นเซเคิลอาเซนโคนะครับเจโรโมลูลี่ประตูมือหนึ่งที่เซฟจุดโทษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดชิงยูโรปาลีกเป็นเพียงแค่ตัวสำรองครับ ขวาใช้ควรฟอย ซ้ายเป็นอัลฟองโซเปดราซาเซนเตอร์คู่หลักครับราอูล อัลบิโอกับเปาตอเรสนี่ก็ฟิตเหลือเกินครับแหมเลิกโอลิมปิกมาบินปั๊บลงเล่นเลย กลางเนี่ยมีมานูติเกรอส เอเตียงกาปู ซ้ายวันนี้เขาใช้อัลเบโตโมเรโนนะครับ ขวาเป็นทางเยเรมี่พีโน่ครับ หน้าคู่ใช้เคราโมเรโนกับทางด้านของ เอ่อเดียนะครับ หมายเลข สิบหก นะครับ ก็ทางเชลซีเนี่ยความน่าสนใจรายละเอียดของเกมเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันฮะเผื่อใครที่ไม่ได้ตื่นมารับชมเอ่อมันมีจุดเปลี่ยนตรงที่เชลซีได้ประตูนำก่อนจากฮาคิมซีเยกนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ต้องบอกว่าเป็นลูกเก่งของเชลซีในตั้งแต่ช่วงท้ายซีซั่นเลยก็คือเรื่องการ tap in แล้วก็ลูกเกมค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับ แต่ว่ามีครึ่งหลังกลับมาเนี่ย กลายเป็นว่าเบียร์เอลเปิดเกมรุกใส่แล้วก็เชลซีถอยไปตั้งรับต่ำเยอะไปหน่อยจริงๆอ่ะช่วงท้ายครึ่งแรกเชลซีเกือบโดนนะครับจากลูกยิงของอัลเบโตโมเรโนบอลไปชนเสาก็ถือว่ารอดไปนะทำให้ไม่เสียประตูก็ถ้าเสียประตู หนึ่งหนึ่ง เนี่ยโอกาสกลับมาก็ลำบากมีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยทาง เบียร์เอลก็ตีเสมอได้จากเคราร์ดโมเรโนก็เป็นช่วงที่เบียร์เอลนวดเชลซี เยอะมากๆนะครับถ้าใครดูอยู่จะเห็นว่าเชลซีมีการเปลี่ยนแปลงแท็กติกด้วยการถอดเอ็นโกโลกองเต้นะครับก็เชื่อว่าทูเคิลน่าจะพักไว้เพราะว่าคงจะ save กำลังแล้วก็มีการเปลี่ยนเอาเคิร์สซูมาออกเอาคริสเตนเซนลงมานะครับฮาคิมซีเยกก็โดนเปลี่ยนตั้งแต่ครึ่งแรกนาทีที่ สี่สิบ เนื่องจากมีการบาดเจ็บที่ไหล่ก็ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นเรื่องของการไหล่หลุดนะครับที่เหลือก็มีติโมแวร์เนอร์ออกนะครับแล้วก็ ทางด้านของคริสเตียนพูลิซิชนะครับลงมาแทนซีเยก จอร์จินโญ่ลงมาแทนกองเต้เมสันเมาส์ลงมาแทนเวเนอร์คริสเตนเซนลงมาแทนซูมาแล้วก็อัสปริเกต้าลงมาแทนคาร์ลัมมาซันโอดอยแต่ว่าช่วงท้ายแล้วแต่ไฮไลท์สำคัญครับคือการเปลี่ยน เอดูอาร์เมนดี้ออกนาทีหนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วส่งเกป้าลงมามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากครับเพราะพอเกป้าลงมาเนี่ย กลายเป็นว่าเชลซียิงจุดโทษจนถึง sudden death แล้วแล้วก็ชนะไปหกต่อห้าเชลซีคนที่พลาดคนแรกไคฮาวเวิร์ดพลาดนะครับ เคราโมเรโนยิงตีนำ หนึ่งศูนย์ อัสปิลิเกต้ายิงเข้าครับเป็นตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ขณะที่ทางด้านของเอ่อ บี อาร์ เอล อ่ะไปพลาดในลูกที่สองครับสำคัญมากๆนะฮะไอซ่ามันดี้นะครับไปพลาดก็เลยทำให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นอลองโซเข้านะเอสปิตุยานเข้านะครับเมสันเมาส์เข้ามอยส์โกเมสเข้าจอร์จินโญ่เข้าดานี่ราบ้าเข้าพูลิซิชเข้าฮวนฟอยเข้ารูดิเกอร์เข้าแต่ว่าลูกสุดท้ายราอูบิโอยิงไปติดเซฟเกป้านะฮะก็เท่ากับเชลซีเนี่ยคายเวิร์ดพลาดคนเดียวส่วน บี อาร์ เอล พลาดราอูบิโอกับทางด้านของมันดี้นะครับส่วนรายละเอียดของเกม แวะไปดูนิดนึงนะครับก็อันนี้ออกมาสดๆร้อนๆช่วงที่ผมอัดอยู่เนี่ยก็ประมาณเกือบๆจะหกโมงเช้า โทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์ครับ พูดถึงว่าทาง ทีมของเราเนี่ยมีผู้เล่นบางคนที่ไม่พร้อมที่จะลงเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมันมากจนเกินไปเรามีนัดต่อไปในอีกสองวันและนั่นไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือก็มองว่าเรื่องของสภาพร่างกายน่าจะหมายถึงเอ็นโกโลกองเต้ เหตุผลหลักๆที่เชลซีเปลี่ยนตัวผู้เล่นออกรู้เลยครับว่ามีเรื่องของสภาพความฟิตนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่ พูดถึงก็น่าจะมีประเด็นของเอดูอาร์เมนดี้ผมขออนุญาตไล่ไปเลยนะครับอาจจะไม่ได้เรียงเมนดี้บอกว่า มันเป็นเป็นการทำงานที่เป็นทีมนะครับเอ่อเป็นความพยายามของทีมพูดถึงการเปลี่ยนตัว ตอนที่เขาโดนเปลี่ยนออกแล้วเกป้าลงมาเขาบอกเป็นการทำงาน เพื่อทีมนะครับมีความพยายามสำหรับทีม เราเล่นเพื่อเชลซีทุกคนเล่นเพื่อความสำเร็จนะครับเราทำอย่างนั้นด้วยกันแล้วก็เรามีความสุขโอ้เป็นสปิริตที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับส่วนเมนดี้พูดถึงการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูในนาทีหนึ่งร้อยสิบเก้าบางคนผู้รักษาประตูนี่งอนนะโอ้กะอยากเซฟจุดโทษเหมือนกันเขาบอกแน่นอนครับตัวเขามีความสุขเพราะว่าทีมอ่ะแล้วก็พวกเราชนะเราทำงานเพื่อความสำเร็จนี้ตัวเขารู้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าถ้าเกป้าลงสนามเนี่ยเขาจะช่วยทีมได้เขาทำได้ดีในวันนี้แล้วก็ฉันมีความสุขมากๆกับเกป้าเห็นไหมฮะทีมสปิริตของเชลซีนี่ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเอดูอาร์เมนดี้ส่วนเกป้าบ้างครับเกป้าบอกว่า นะครับมันไม่ใช่สถานการณ์ปกติที่เหมือนกับที่เขาเคยพูดมาก่อนตัวเขาพร้อมและรู้ว่าสิ่งนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ตัวเขาพยายามที่จะพร้อมทั้งร่างกายและก็จิตใจในการที่จะลงไปเซฟจุดโทษนะครับเอ่อมีเพิ่มเติมเขาบอกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหาให้ นะครับ เอ่อเขาบอกว่าอ๋อเรื่องสถานการณ์ปกติคือเขาพร้อมร่างกายที่จะเซฟจุดโทษนะครับอันนี้ประมาณนี้นะฮะของเกป้านะครับแล้วก็อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ที่น่าสนใจคืออาการบาดเจ็บดีกว่าหลายคนสงสัยนะครับว่าการบาดเจ็บของฮาคิมซีเยกเป็นอย่างไรผมเจอแต่บทสัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่า ทางฮาคิมซีเยกเนี่ยนะครับการเปลี่ยนตัวนะครับมีมีหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยฮาคิมซีเยกโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งแรกแล้วก็มีคล้ายๆกับที่คล้องแขนเหมือนคนแขนหักนะครับแต่ไม่ได้หักนะครับดูแล้วน่าจะเป็นอาการเหมือนกับไหล่หลุดมากกว่า บทสัมภาษณ์ของทูเคิลบอกว่าถ้าคุณเปลี่ยนผู้เล่นออกในช่วงครึ่งแรกน่าแสดงว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสเลยนะครับ เขาโชคไม่ดีครับเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่ชี้ขาดในเกมนัดที่แล้วยังไม่ได้บอกนะครับว่ามีการบาดเจ็บขนาดไหนเพราะว่าสุดท้ายมันต้องเข้ารับการสแกนเห็นมีหลายคน inbox มาสอบถามผมว่าฮาคิมซีเยกเจ็บขนาดไหนอันนี้มันต้องประเมินกันอีกทีครับคือถ้าการบาดเจ็บเอ็นหัวไหล่ฉีกอาจจะต้องพักหลาย week หน่อยแต่ถ้าไหล่หลุดนะครับก็รักษาอาการตามปกติเหมือนที่บ้านเรารักษาผมว่านะก็ผมว่าไม่นานไม่นานแต่ผมเชื่อว่าฮาคิมซีเยกถ้าเป็นแบบนี้นัดแรกในเกมกับพาเลสน่าจะเล่นไม่ทันเพราะว่ามันเตะก็วันพุธแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเจอพาเลสในวันเสาร์ดูแล้วค่อนข้างยากสำหรับฮาคิมซีเยกนะครับเอ่อที่เหลืออื่นๆผมเชื่อว่าหลายคนคงพูดถึงเทรเวอร์ชาโลบานะครับผมเอาสถิติของเทรเวอร์ชาโลบามาฝากนะครับก็ครึ่งแรกอาจจะมีลนลานบ้างแต่ครึ่งหลังลงมานี่ไม่รู้ว่าไปกินมาเซลเดอร์ซยี่ก็ไปหรือเปล่านะอยู่ดีก็ของขึ้นเทรเวอร์ชาโลบาในเกมกับ บี อาร์ เอล ครับจับบอลหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครั้งผ่านบอลหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งผ่านบอลสำเร็จถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะในการดวล ห้า ครั้งเคลียร์บอลห้าครั้งนะฮะตัดเกม intercept ห้าครั้งแล้วก็เข้าสกัดห้าครั้งไม่เสียฟาวล์เลยก็ถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมของเทรเวอร์ชาโลบากับการเล่นในเกมอย่างเป็นทางการ senior กับเชลซีแล้วทำผลงานได้ค่อนข้างจะสอบผ่านเลยก็ต้องดูสุดท้ายแล้วครับที่มีข่าวกับบาเลนเซียเขาจะได้ย้ายไปหรือเปล่าหรือ ทูเคิลจะเปลี่ยนใจเก็บเอาไว้ไหมเพราะผลงานโดยรวมถามว่าดีไหมดีครับแต่ว่าแหมก็ดาวรุ่งส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการยืนระยะเพราะฉะนั้นในเคสของเทรเวอร์ชาโลบาเนี่ยก็ต้องอยู่ที่การประเมินของโทมัสทูเคิลต่อไปครับถ้าปล่อยยืมผมเชื่อว่าแฟนเชลซีเสียดายแต่ต้องเคารพการตัดสินใจของทูเคิลผมเชื่อว่าถ้าเทรเวอร์ชาโลบาไปเล่นทีมในพรีเมียร์ลีกอื่นๆอาจจะไปวิลล่าเอ่อไปนอริชหรือไปที่ไหนก็ตามผมเชื่อว่ากระดูกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเยอะนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องน่าสนใจครับอันนี้เพิ่มนิดนึงจอร์จินโญ่ สามแชมป์ในสามเดือนนะครับได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก ยูโรแล้วก็เป็นในส่วนของแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพจากอดีตเด็กเวโรนาได้รับค่าเหนื่อยเพียงแค่เดือนละสี่ร้อยปอนด์เท่านั้นตอนนี้ไม่น่าเชื่อครับว่าสามเดือนเขาคว้าถึงสาม trophy สำหรับทางด้านของ จอร์จินโญ่นะครับโอ้เหลือเชื่อมากๆนะฮะส่วนโทมัสทูเคิลนี่ก็เป็นแชมป์แรกของเขาในรายการยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับก็ถือว่า เอ่อมาแล้วแหมถูกใจแฟนเชลซีแน่นอนครับดวลจุดโทษชนะนี่แฟนเชลซีก็ไม่อยากจะเชื่อแล้วแต่จริงทูเคิลเนี่ยพูดถึงการเปลี่ยนตัวของเกป้าลิซาบาลาก้าแล้วครับอีกอันนึงอ่ะผมเติมให้แล้วกันเขาบอกว่ามันมีเอ่อเรื่องของข้อมูลนะครับในด้านตรงเนี้ยว่า เกป้ามีสถิติในการเซฟจุดโทษที่ดีจริงๆนะครับอันนี้เขาพูดเลยนะว่ามีสถิติในการเซฟจุดโทษที่ยอดเยี่ยมนะครับเขาบอกว่าเรื่องการเปลี่ยนตัวเกป้าลงไปมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเองอยู่แล้วนะครับเราได้มีการพูดคุยกับผู้รักษาประตู เมื่อเข้ามาในเกมฟุตบอลถ้วยกับบาร์นสลีย์นะครับเรามีสถิติอยู่บ้างเราพร้อม อย่างดีที่จะบอกว่าเกป้ามีเปอร์เซ็นต์ที่ดีที่สุดในการเซฟจุดโทษนะครับอันนี้คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโทมัสทูเคิลนะครับอ่ะน่าจะ ประมาณนี้นะครับก็เป็นแชมป์สมัยที่สองนะ ก็ยี่สิบสามปีหายไป ปีครั้งแรกปีเก้าสิบแปดครั้งนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับน่าจะทำให้แฟนเชลซีเรียกว่ามีอารมณ์ชื่นมื่นกันไปนะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจผมเติมให้ละกันยังมีครับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับก็ ลูมาลูลูกาคูเมื่อวานนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าแหมนึกว่าจะมีการเปิดตัวกันก่อนก่อนที่จะ ลงสนามยูฟ่าซูเปอร์คัพแต่จริงก็ไม่ก็ไม่ควรเปิดนะครับเพราะว่าสโมสรคงไปโฟกัสกับการลงเล่นในถ้วยนั้นนะครับ ลูกาคู ก่อนหน้านี้มีไปเซ็นสัญญากับเอเย่นที่โมนาโกก็คือเฟเดริโกปอส ปอสโตเรโลนะครับเซ็นสัญญาเรียบร้อยปอสโตเรโลประกาศผ่านทาง Twitter ว่าอ่ะเป็นเอเย่นของลูกาคูต่อไปนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ากำลังวางแผนมาลอนดอนเพื่อเตรียมจะเปิดตัวในฐานะผู้เล่นเชลซีปรากฏว่า ก่อนเกมซูเปอร์คัพประมาณสักห้าทุ่มกว่าๆเที่ยงคืนอะไรเงี้ย มันมีภาพว่าลูกาคูลงมาจากเครื่องบินนะครับโอ้กล้องก็จะไปถ่ายอู้ก็อุตส่าห์มองเห็นก็แกลงมาจากเครื่องบินแล้วก็ช่วงสักประมาณเที่ยงคืนเกือบบอลจะเตะแล้วตีหนึ่งเนี่ย มันมีรถออกจากสนามบินแล้วก็ยืนยันว่าลูกาคูอยู่ในรถคันนั้นก็ตอนนี้คือเรียกว่ารอชูเสื้ออย่างเดียวครับไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะฮะล่าสุดก็คือนั่นแหละฮะก่อนเกม ทางด้านของซูเปอร์คัพที่ลูกาคูนั่งรถเหมือนมินิแวนเข้าไปนะครับแล้วก็ ไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เขาบอกไปที่คอปแฮมถ้าไปที่คอปแฮมใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับที่เหลือนะครับก็มีเพิ่มเติมก็คือ ถ้าลูกาคูลงทะเบียน ทันตอนเที่ยงวันศุกร์ลูกาคูอาจจะมีชื่อทันในเกมลีกที่พบกับคริสตัลพาเลสนะครับซึ่งผมมองว่าอาจจะยังไม่พร้อมก็เป็นไปได้เพราะว่าโอ้โหยังไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยถึงต่อให้ลงทะเบียนทันแต่ว่าไม่ได้ซ้อมผมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับที่เหลือข่าวอื่นๆเรื่องของแทมมี่อับราฮัมครับข่าวบอกว่าเอ่อแทมมี่อับราฮัมเนี่ยโรม่าจะเอาให้ได้รู้แล้วถ้าจะไปคือไปโรม่าคือได้ trophy นี้ก่อนก่อนที่แกจะไป นะครับข่าวบอกว่าทาง เอ่อเชลซีกับ ด้านของ แทมมี่อับราฮัมเนี่ยนะฮะตอนแรกบอกว่าสามสิบสี่ล้านปอนด์แต่มันมีประเด็นตรงนี้ครับเหมือนเชลซีจะทำออปชั่นในการซื้อกลับซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆมหาศาลเลยนะครับตอนนี้แทมมี่กับ เรื่องของโรม่ายังไม่ได้ตกลงสัญญาส่วนตัวนะครับแม้ว่าจะได้คุยกับมูรินโญ่แล้วก็ตามตอนนี้เชลซียอมรับข้อเสนอแล้วครับสามสิบสี่ ล้านยูโรนะครับสามสิบสี่ล้านยูโรสำหรับทางอ่าขออภัยสามสิบสี่ล้านปอนด์นะฮะสำหรับทางแทมมี่อับราฮัมที่เหลือก็อยู่ในเงื่อนไขส่วนตัวผมว่าพอรับแชมป์เสร็จก็คงจะเคลียร์แล้วก็น่าจะย้ายไปอยู่กับโรม่านะครับก็ข่าวเพิ่มเติมคือตกลงค่าตัวแล้วเพียงแต่ว่าเหลือขั้นตอนในการเอ่อเรียกว่าทำใส่ออปชั่นในการซื้อกลับเขาบอกว่าบางข่าวเนี่ยถึงขั้นว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับถ้าเชลซีจะซื้อกลับก็คือเท่านึงจากที่ตกลงกับโรม่าประมาณสามสิบสี่ล้านยูโรประมาณสักสามสิบกว่าล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดฟอร์มเปรี้ยงขึ้นมาในอนาคตเชลซีก็เหมือนใส่ออปชั่นกันไว้แต่ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรคล้ายๆกับในดีลของนาธานอาเก้ที่ตอนนั้นเชลซีใส่ออปชั่นตอนที่เขาอยู่กับบอร์นมัธด้วยค่าตัวสี่สิบล้านนะครับแต่เชลซีไม่ซื้อแล้วก็เจ้าตัวย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เหลือก็มีข่าวของรูดิเกอร์ครับกำลังชั่งน้ำหนักว่าตัวเองเนี่ยดูออปชั่นอื่นๆ ของสโมสรด้วยแล้วก็ทางเลือกอื่นๆก่อนก่อนที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองนะครับตอนนี้ก็มีเรอัลมาดริดกับเปแอสเชที่กำลังติดตามสถานการณ์กำลังส่องอยู่คือเหมือนรูดิเกอร์ก็มองว่าด้วยวัยตรงนี้อาจจะเป็นสัญญา ฉบับสุดท้ายของเขาแล้วก็คงต้องชั่งน้ำหนักมองตัวเลือกทั้งหมดก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับบรรยากาศในทีมแบบนี้ได้แชมป์ด้วยผมว่ารูดิเกอร์น่าจะต่อสัญญาเหมือนกับอันเดรสคริสเตนเซนที่ตอนนี้สัญญาเหมือนจะหมดในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับทั้งคู่เลยนะครับแต่ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับที่เหลือข่าวเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับก็บรรดาตัวผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้งานอย่างเช่น อี เค อักโบนะครับก็เตรียมย้ายไปร่วมทีมเก๊งด้วยค่าตัวห้าล้านยูโร คาดว่าดีลนี้จะเสร็จในสัปดาห์หน้า ก่อนหน้านี้มีข่าวเหมือนเชลซีจะปฏิเสธข้อเสนอ สุดท้ายก็คงต้องยอมครับ ปล่อยไปอย่างน้อยก็ยังได้เงินเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ อื่นๆก็มีบาบ้ารามันนะครับ ก็สุดท้ายแล้วคงจะต้องไปสักที ก่อนหน้านี้เคยโดน พี เอล เค ทีมจากลีกกรีซยืมไป ล่าสุด พี เอล เค พยายามจะยืมตัวอีกนะ แต่เชลซีบอกว่าครั้งนี้ขอขายขาดแล้วกัน เพราะว่าทางบาบ้ารามาเนี่ยสัญญากำลังจะหมดในซัมเมอร์หน้านี่ก็ฉลาดนะครับกะว่ายืมเสร็จปุ๊บพอหมดสัญญาแล้วค่อยไปเอาฟรีแม่เหลี่ยมจัดจริงๆสำหรับ พี เอล เค นะครับ ที่เหลือก็ดูแล้วไม่น่ามีอะไรนะฮะสำหรับข่าวในส่วนของตลาดซื้อขายนักเตะก็คงจะทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศของการรับแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพเป็นสมัยที่สองของสโมสรนะครับ แล้วก็ใครมีความเห็นอยากจะเข้ามาเอ่อเรียกว่าแสดงความเห็นหลังจากจบเกม บี อาร์ แอล ในคลิปนี้ได้เลยครับ ส่วนหลังเกมเดี๋ยวผมหาวันว่างๆในการมาพูดคุยกันนะฮะนี่ยังดีนะฮะ เดี๋ยวสิงห์บลูคาเฟ่นี่ถ้าอัดวันสองวันนี่ต้องบอกว่าโมเยสมาแน่นอนนะครับ มันสุดๆแน่ ก็ถือว่าเป็นค่ำคืนที่แฟนเชลซีมีความสุขนะครับ แล้วก็เตรียมเริ่มฤดูกาลใหม่ในการเจอกับคริสตัลพาเลสนะครับ ยังไงทุกท่านฝากอย่าลืมนะฮะ กด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทไว้ด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ